ตัวแปรของทางฝั่งคณิตศาสตร์ประกันภัยส่วนใหญ่ก็มีประมาณเกือบ100ตัวนะครับตัวแปรใส่เข้าไปแล้วก็เหมือนกับว่าจับมาเขย่าเขย่าเขย่าออกมาเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ละปีเนี่ยเรากะว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายจ่ายออกไปเท่าไหร่เราจะลงทุนได้ประมาณเท่าไหร่จะมีการขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่จัดความเสี่ยงแบบไหน
อ่า อ่า
แล้วค่อยมาออกเป็นแบบประกันออกมาสู่ตลาดสิ่งที่ยากก็คือว่าพอเรารู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมานั่งตีความแล้วว่าไอ้สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันแปลว่ามันมีความเสี่ยงไหมหรือไม่มีความเสี่ยง
อืมครับ
อย่างยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าประกันเคยได้ยินคำว่าประกันบำนาญ
อายุเยอะๆใช่ไหมครับบำนาญใช่ไหมครับ
ใช่ บำนาญ
65ขึ้นไป
ใช่ครับเหมือนที่ข้าราชการสมมติว่าเกษียณแล้วก็จะมีเงินออกมาทุกๆปีจนกว่าจะเสียชีวิตใช่ไหมครับครับเงินประกันบำนาญตรงนี้ที่ออกมาจนกว่าจะเสียชีวิตบางทีก็ต้องมานั่งดูว่าแล้วเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ถ้าสมมติเราเขียนว่าตลอดชีวิตถ้าสมมติชีวิตคนปรากฏว่า20ปีข้างหน้ากลายเป็นมีทำโคลนนิ่งหรืออมตะขึ้นมา
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
บริษัทก็ขาดทุนสิ
อ่า ใช่ใช่
คือมันก็มีการคิดหน้าคิดหลังเอาไว้ก่อนว่าเราจะดีไซน์หรือออกแบบยังไงให้สามารถ มีรายรับและรายจ่ายแล้วก็ทุกอย่างที่มัน
สมดุลกัน
สมดุลกันระหว่าง
นะครับ
คนที่ ลงทุนใช่ไหมครับกับคนที่ซื้อกรมธรรม์
ได้ เงิน
ได้เงินอะไรไปแล้วเราก็ต้องสามารถรับผิดชอบกับคนที่เอาเงินมาฝากไว้กับบริษัทแล้วเราก็ต้องสามารถจะจ่ายให้เขาได้เพราะว่ามันคือ concept ของการทำเหมือนประกันคือว่าทุกคนมารวมเงินลงขันกันกระจายความเสี่ยงครับ
ครับ ฟังแล้วไม่ง่ายเลยนะครับ
ก็
คือเหมือนคุณทอมมี่พูดเหมือนง่ายนะครับแต่ผมว่ามันมีความซับซ้อนเยอะเหมือนกันนะ
เมืองนอกก็ถึงชอบเรียนกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าในฮ่องกงนะครับ คนที่เก่ง ชีวะเขาก็จะเลือกไปเป็นหมอ
อ่า
คนที่เก่งพวกสายศิลป์
สายศิลป์
บางทีก็เป็นนักธุรกิจหรือว่าไปเป็นพวกทนายความก็ได้
ครับ
ครับแต่คนที่เก่งจริงๆในสาย เลขจริงๆหรือคณิตศาสตร์เนี่ยหรือฟิสิกส์ก็ตาม
คณิตศาสตร์
เขาไม่ได้เลือกเป็นวิศวะนะครับ เขาเลือกเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเพราะว่าผมเรียนจบวิศวะมาแล้วเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะปรากฏว่าสิ่งที่ถนัดกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องเลขเราก็เห็นว่าเมืองนอกปกติแล้วคนที่จบวิศวะมาเขาก็ยังมาเป็นด้านนี้หรือว่าแม้แต่คนที่เก่งเลขเลยจริงๆเขาก็มาเลือกด้านนี้เพียงแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อ10กว่าปีที่แล้ววิชาทางด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยยังไม่เป็นที่แพร่หลายก็ไม่มีมหาลัยที่เปิดมากนัก
อ่า ครับ
นะฮะเราก็เลยเรียนของเราเองเป็นธรรมดาจริงๆวิชานี้ถ้าพูดง่ายๆนะครับมันคือวิชาวิศวกรรมการเงินเพราะวิศวกรรมการเงินคืออะไรคือการสร้าง
อืมครับ
กระดาษ นะฮะให้มันมีมูลค่านะครับซึ่งมันก็คือเป็นศาสตร์ที่ใกล้เคียงกันเพราะว่ามันคือการที่ดู2เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของสถิติความน่าจะเป็นเป็นยังไงบ้างหุ้นจะขึ้นหรือจะลงใช่ไหมนี่คือสถิติอย่างที่2อาจจะเป็นดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยการลงทุนว่าจะได้เท่าไหร่ว่าเป็นเงินปัจจุบันเป็นเท่าไหร่ลงทุนตอนนี้กับลงทุนในอนาคตต่างกันเอาเงินมาโยกไปโยกมา2เรื่องนี้ครับมันเป็นหลักการที่คล้ายๆกันกับวิศวกรรมการเงินความรู้ทั้งหลายๆอย่างไม่ว่าสถิติ
อ่า ครับ
เศรษฐศาสตร์การจำลองโมเดลอย่างที่บอกความรู้ทางด้านธุรกิจ
อืม
กฎหมายบ้างความรู้ทางด้านแพทย์ก็ต้องมีเพราะถ้าเราจะออกแบบการประกันมะเร็งให้คนคนหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจใช่ไหมครับว่าขั้นตอนของการเกิดมะเร็งเนี่ย
อ่า
มีอะไรบ้างอาชีพนี้ก็ต้องคุยกับทางฝ่ายหมอ ฝ่ายนักกฎหมาย หลายๆฝ่ายนะครับการดำเนินงานของบริษัทเรื่องของ IT หลายๆอย่างเหมือนกับโปรเจกต์หนึ่งเพราะเราต้องการออกอะไรมาใช่ไหมเหมือนออกตราสารออกมาสักอย่างหนึ่งเพื่อระดมเงินเข้ามา
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีสวัสดิการแล้วก็จ่ายคืนกลับไปในอนาคตการลงทุนนี่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่ากรมธรรม์ที่ซื้อเป็นกรมธรรม์แบบไหนเพราะเรามีการตั้งนโยบายการลงทุนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วมีส่วนร่วมในเงินปันผลก็คือสามารถว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นเยอะหน่อยแล้วถ้าได้เงินปันผลมาก็จะคืนให้กับผู้ถือกรมธรรม์ด้วย
อืม ครับ
ส่วนนั้นก็คือจะไม่การันตีแต่ถ้าเป็นการันตีเยอะบางทีเราจะไปซื้อพวกที่มันความเสี่ยงน้อยๆ เช่นพันธบัตรรัฐบาลเพื่อล็อกเอาไว้เลยว่าอนาคตคุณได้เงินก้อนนี้ชัวร์ๆนะมีการจัดการในความเสี่ยงระยะยาวให้ก็ลงทุนเพื่อให้สามารถจะจ่ายเงินให้กับผู้ถือกรมธรรม์อนาคตได้
อืม
จากนั้นก็คือเราก็ต้องตั้งเงินสำรอง
ครับ
นะครับสำรองเอาไว้ว่าคุณรับเงินมาตรงนี้ไม่สามารถเอาทุกอย่างมากลายเป็นกำไรหมดทีนี้เราจะมีการตั้งเงินสำรองไว้รับมา100 บาทอาจจะตั้งไว้ที่90 บาท เงินสำรอง
อ่าก็มีเงินสำรองเผื่อ
เก็บเอาไว้ในอนาคตแล้วเงินสำรองก้อนนี้จะจบหรือหมดไปกลายเป็นศูนย์ก็ต่อเมื่อเราคืนเงินให้ลูกค้าครบหมดแล้ว
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็คือหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งเหมือนกันของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่ต้องตั้งเงินสำรองเพราะว่าสิ่งที่เราต้องแบกรับไว้ก็คือเราต้องเซ็นความเสี่ยงของบริษัทที่เรามีการันตีก็ต้องคืนให้ลูกค้าวิศวกรโยธาเซ็นรับรองตึกไว้ให้ตึกล้ม
อืม ความเสี่ยง ค่ะ อืมถ้าตึกล้มนี่เสร็จเลย
นักคณิตศาสตร์ประกันภัยเสร็จเลยเข้าคุกนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเช่นเดียวกันก็ต้องเซ็นเหมือนกันแต่ผมก็ต้องเซ็นแบบ ว่าอันเนี้ยขายได้ถ้าขายแล้วเรามีการคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วว่าสุดท้ายพอได้เงินมาลงทุนมาอนาคตลูกค้ามีเงินคืนถ้าสมมติว่าไม่มันก็โดนเหมือนกันคดีก็เป็นคดีในศาลเหมือนกัน
อ่า อืม อืม
ครับอันนี้ก็คือก็ชื่อเราก็อะไรเงี้ยเราจะเซ็นอะไรก็ต้องมองดีๆ
ครับ